มีข่าวดีมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องข้าราชการทุกท่าน รวมถึงผู้ที่ต้องการสมัครเป็นข้าราชการด้วยนะครับ กับการปรับขึ้นเงินเดือนครั้งใหญ่ครับ ล่าสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการ ตามที่ทางสำนักงานกพเสนอมา นั่นก็คือการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการครับ แต่นำร่องก่อนกับข้าราชการบรรจุใหม่ เรื่องนี้ทางเลขาธิการสภาพัฒน์คุณดนุชาพิชยนันท์บอกนะครับ จะมีการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นระยะเวลา สอง ปี ดังนั้นจากปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ทีนี้จะมีผลต้องรอให้งบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเจ็ด นั้นบังคับใช้ก่อน ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงกลางปี หกเจ็ด เป็นต้นไปครับ ดังนั้น สอง ปีก็คือจะเป็นปี หกเจ็ด กับปี หกแปด เงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่ ถึงจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ ส่วนข้าราชการรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนก็สบายใจได้นะครับ